เรือรบของจีนนะครับไม่ได้มีการระบุชื่อว่าชื่ออะไรนะครับแต่เขาก็ต้องการจะสื่อว่าเรือรบรุ่นนี้นะฮะแล้วก็ลำเนี้ยมักจะมีการเข้ามาโจมตีเครื่องบินตรวจการหลายครั้งและโดยมีการใช้แสงเลเซอร์ แล้วก็เป็นการโจมตีโดยไม่ทราบสาเหตุแล้วก็ไม่มีการสื่อสารใดๆนะครับล่วงหน้า ระหว่างที่เที่ยวบินนั้นกำลังปฏิบัติการตามภารกิจวงรอบปกติ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค Sniper ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารนำมาเสนอกันต่อครับ ข่าวนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในแถบของทะเลแดง เราย้อนฮะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับเป็นเวลากว่าหนึ่งปีแล้วฮะ ก็เกิดเรื่องของวิกฤตการณ์ขึ้นมาเนื่องจากว่า กลุ่มนักรบฮูตีนั้นได้ทำการสอยพวกเรือบรรทุกสินค้านานาชาติ จนทำให้สหรัฐอเมริกาครับแล้วก็ยุโรปเนี่ยต่างก็มีการจัดตั้งหน่วยงานขึ้นมา เพื่อต้องการเข้ามาคุ้มกันเส้นทางการลำเลียงขนส่ง โดยเฉพาะพื้นที่ของในแถบของทะเลแดง อเมริกาก็มีการจัดตั้งปฏิบัติการขึ้นมาครับแยกส่วนจากในฝั่งของโซนยุโรปครับยุโรปเนี่ยเขาก็มีการจัดตั้งหน่วยขึ้นมา หลายประเทศนะครับก็จะมีการส่งเรือรบเข้ามากำลังพลเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าวแต่ท่านผู้ชมครับมันก็มีอีกชาติหนึ่งฮะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องฮะ กับการปฏิบัติการครั้งนี้นั่นก็คือจีนจีนเขาก็มีการส่งเรือรบเข้ามานะครับเป็นเรือฟริเกต เข้ามาทำการลาดตระเวนในพื้นที่ดังกล่าว แต่ว่าจีนเนี่ยนะครับเขาก็อ้างว่า พื้นที่แถบทะเลแดงนั้นเขาจำเป็นนะครับจะต้องมีการส่งเรือรบเข้ามาก็เพราะว่าเขามีผลประโยชน์อยู่ที่นี่ นั่นก็คือที่จีบูติครับ พื้นที่ของจีบูตินั้นก็จะมีกองทัพจีน เข้าไปใช้พื้นที่ นอกเหนือจากจีนแล้วก็ยังมีสหรัฐอเมริกาเข้าไปใช้พื้นที่ และก็มีชาติยุโรปบางชาตินะครับเข้ามาใช้พื้นที่โดยเฉพาะในแง่ของทางทหาร สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นประเด็นข่าวก็คือว่าเมื่อ เรือฟริเกตของจีนนะครับก็ลาดตระเวนในแถบของทะเลแดง แต่ว่าในวันนั้นเนี่ยนะครับเยอรมนีเนี่ยก็มีการส่งเครื่องบินลาดตระเวนเข้าไปและบังเอิญว่า ก็ทำการบินใกล้กับ เรือฟริเกตนะฮะของจีน ที่ประจำการอยู่ในแถบของทะเลแดง เรือฟริเกตลำนี้ฮะจึงได้มีการใช้ลำแสงเลเซอร์เกตทหาร แล้วก็ส่องลำแสงดังกล่าวมาที่เครื่องบินของเยอรมนี มันก็เลยกลายเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมานะครับเมื่อเรือรบจีนเนี่ยถูกกล่าวหาว่า ไปโจมตีเครื่องบินตรวจการของเยอรมนีเหนือพื้นที่ทะเลแดง โดยมีการใช้เลเซอร์เกรดทหาร รัฐบาลเบอร์ลินนั้นจึงได้มีการออกมาพูดถึงในเรื่องนี้ครับ บอกว่า เครื่องบินตรวจการของเยอรมนีนั้นบินมาเพื่อสนับสนุนปฏิบัติการที่เรียกว่า เอส พี ดี เอส ในฝั่งของยุโรป ซึ่งก็จะเริ่มต้นขึ้นมาครับตั้งแต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อต้องการเข้ามาปกป้องเส้นทางการเดินเรือในแถบของทะเลแดง กลุ่มฮูตีนั้นได้ทำการเปิดปฏิบัติการโจมตีเรือพาณิชย์อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายไปกว่า เจ็ด เดือน ทีนี้เหตุการณ์ที่เรือฟริเกตของจีนนะครับทำการปล่อยลำแสงเลเซอร์ใส่เครื่องบินตรวจการของเยอรมนีครับก็เลยทำให้กระทรวงการต่างประเทศของเยอรมนีนั้นได้เรียกทูตครับทูตจีนประจำกรุงเบอร์ลินเนี่ยนะครับเข้ามารับทราบ ข้อกล่าวหาดังกล่าวนั้นก็คือว่าการกระทำของเรือรบจีนนะครับจะทำให้บุคลากรของเยอรมนีตกอยู่ในความเสี่ยง แล้วก็ทำให้การปฏิบัติการดังกล่าวต้องหยุดชะงักลงไป เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ครับ ทีนี้ตามรายงานที่มาจากสื่อเบอร์ลินนะครับเขาก็ต้องการอธิบายว่า เครื่องบินที่มีการส่งเข้าไปลาดตระเวนในวันนั้นนะครับก็จะเป็นเครื่องบินเอกชนแต่ถูกใช้งานโดยทหาร ก็จะเป็นเครื่องบินแบบ Beechcraft King Air สามห้าศูนย์ ก็ได้รับการปรับแต่งมาเป็นพิเศษนะครับถูกใช้งานในจีบูติมาจากกองทัพเยอรมนี ซึ่งในวันนั้นเนี่ยนะฮะก็จะมีพลเรือนเข้าไปด้วยแล้วก็ตามรายงานเขาก็บอกว่าจะมีทหารเยอรมนีประมาณสักสี่นายอยู่บนเครื่อง แล้วก็ทำให้เครื่องบินลำดังกล่าวตกเป็นเป้าฮะแสงเลเซอร์ที่มาจากจีน เหตุการณ์ดังกล่าวก็มีการขยายความที่มาจากสื่อเบอร์ลินว่า เหตุการณ์ในวันนั้นน่ะนะครับเครื่องบินลำดังกล่าวเนี่ยบินเข้าใกล้เรือฟริเกตของจีน ก็เลยเป็นเหตุทำให้เรือฟริเกตของจีนนั้นต้องทำการโจมตีเครื่องบินตรวจการของเยอรมนี ซึ่งโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของเยอรมนีก็กล่าวว่า เรือรบของจีนนะครับไม่ได้มีการระบุชื่อว่าชื่ออะไรนะครับแต่เขาก็ต้องการจะสื่อว่าเรือรบรุ่นนี้นะฮะแล้วก็ลำเนี้ยมักจะมีการเข้ามาโจมตีเครื่องบินตรวจการหลายครั้งและโดยมีการใช้แสงเลเซอร์ แล้วก็เป็นการโจมตีโดยไม่ทราบสาเหตุแล้วก็ไม่มีการสื่อสารใดๆนะครับล่วงหน้า ระหว่างที่เที่ยวบินนั้นกำลังปฏิบัติการตามภารกิจวงรอบปกติทีนี้เครื่องบินลำดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ต้องทำการยกเลิกภารกิจไปหรือบางทีเนี่ยถึงขนาดต้องเดินทางกลับไปยังฐานทัพที่จีบูติก็มี ทางการเยอรมนีก็บอกว่าไอ้แสงเลเซอร์เนี่ยมันมีหลายเกรดนะครับแต่ถ้าบางเกรดเนี่ยมันสร้างปัญหาใหญ่ฮะมันสามารถที่จะมา เล่นงานโครงสร้างของตัวอากาศยานได้หรือแม้แต่ตัวบุคคลได้ แต่ว่าแสงเลเซอร์ที่จีนนำมาใช้นั้น ก็สามารถทำให้บุคลากรโดยเฉพาะนักบินนะครับ อาจจะเกิดความพร่ามัว ในแง่ของทัศนวิสัยของการบินนะครับ แต่ที่มันหนักสุดเนี่ยบางทีมันไปเผาผลาญตัวอากาศยานได้เลย แต่ก็โชคดีที่ว่าเรือรบจีนนะครับไม่ได้มีการใช้แสงเลเซอร์เกรดที่มันหนักข้อมากครับ แต่ว่าเรื่องของการใช้แสงเลเซอร์ท่านผู้ชมมันไม่ได้เกิดขึ้น เป็นเหตุการณ์ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ อดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เคยเกิดขึ้นนะฮะ หากว่าเราย้อนไปครับเมื่อประมาณสักปี สองพันสิบแปด จีนนั้นเคยได้มีการใช้แสงเลเซอร์นะครับส่องเข้าไปยังเครื่องบินขนส่งทางทหารก็คือรุ่น ซี หนึ่งสามศูนย์ เป็นเหตุทำให้ฐานอเมริกาเนี่ยนะครับต้องได้รับผลกระทบ ต่อการปฏิบัติการดังกล่าว แล้วก็มาถึงในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ กระทรวงกลาโหมออสเตรเลียก็กล่าวถึงเรือจีนนะฮะ มีการส่องแสงเลเซอร์ไปยังเครื่องบินตรวจการทางทะเลก็คือรุ่น พี แปด เอ Poseidon ในช่วงเวลานั้น ก็เลยทำให้ทั้งสองประเทศนี้ครับต่างก็มีการทักท้วง แต่ว่าปักกิ่งนะครับได้มีการร้องให้กองทัพออสเตรเลียเนี่ยต้องหยุดดำเนินการคุกคาม แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับหน่วยยามฝั่งของจีนนั้นได้ถูกกล่าวหาว่าได้ใช้แสงเลเซอร์เกรดทหารไปคุกคาม เรือชายฝั่งของฟิลิปปินส์ ซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทั้งสองฝ่ายนะต่างก็ไม่ลงรอยกัน เพราะฉะนั้นการใช้แสงเลเซอร์นะครับส่องไปยังเครื่องบิน หรือว่าเรือลำใดก็ตามแต่เนี่ยนะครับมันจะสร้างความไม่ปลอดภัยอย่างยิ่ง และอาจจะส่งผลกระทบต่อกฎหมายสากลก็ได้ ทีนี้การใช้แสงเลเซอร์นั้นก็ถือว่าเป็นการละเมิดนะตามกฎหมาย ว่าด้วยการเผชิญหน้ากันแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ ในพื้นที่ทางทะเลนะที่มีชื่อว่า ซี ยู อี เอส ซึ่งระบุว่าแสงเลเซอร์นั้นอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อตัวบุคคลหรือความเสียหายสำหรับอุปกรณ์นั้นๆ เพราะฉะนั้นครับระบบเลเซอร์ที่มีการนำมาใช้บนเรือเนี่ยมันเริ่มแพร่หลายครับมากขึ้น รวมถึงกองทัพเรือสหรัฐปัจจุบันนี้ครับก็มีความสามารถในการที่จะพ่นแสงเลเซอร์ แตกต่างกันอย่างมากมาย เช่นเลเซอร์แบบมือถือ ที่มีระดับความสามารถต่ำนะครับ ตามออกมาเนี่ยก็จะเป็นระดับที่มันมีความซับซ้อนขึ้นมาหน่อยนะครับ ใช้สำหรับการต่อต้านเซ็นเซอร์ต่างๆของพวกเรือผิวน้ำเครื่องบิน หรือแม้แต่โดรนยังรวมถึงพวกขีปนาวุธต่อต้านรบผิวน้ำด้วยครับ นอกเหนือจากนี้ครับแสงเลเซอร์ที่มันเกรดสูงๆเนี่ยก็มีความสามารถที่จะไปทำลายนะครับยุทโธปกรณ์ของฝั่งตรงข้ามได้เลย เพราะฉะนั้นการมาสำหรับเรือฟริเกตของจีนในแถบของทะเลแดงเนี่ยก็เลยมองว่าตรงนี้นะฮะ นั่นคือการมาขยายฮะอิทธิพลของจีน